และแผ่นทองฉลุลายด้วยนะ ฉลุแบบมีฮูนะ ราคาเท่าไหร่อันนี้ไม่รู้ราคายังไม่รู้แค่พิมพ์คำว่าอยากได้ไม่อยากได้ก่อน ผมก็จะ
ดูกระแสก่อน
ดูทรงก่อนว่าจะมีคนอยากได้เยอะไหมแล้วผมก็จะไปต่อราคานั่นแหละผมก็จะเอาเยอะไงแล้วผมก็จะต่อราคาเข้าใจไหม ผมก็อาจจะได้ราคาที่ย่อมเยาลงมา เห็นไหมทุกคนคนอื่นนะเขามาเที่ยวผมนะมาทำงานเมื่อยค่ะ เลขห้องนะอันนี้เป็นเลขห้องนะทุกคน ไหนใครอยากได้แผ่นทองพิมพ์คำว่าอยากได้
เดี๋ยวไปวัดมันโมด้วย
วัดอะไรนะ
มันโม
หมันมง
มันโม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 
มันโมจะไปวัดมันโมด้วยวัดมันโมมีอะไร
ก็แถมไป ก็ส่วนใหญ่ก็ขอเกี่ยวกับให้มีสติปัญญาความรู้
อ๋อขอเกี่ยวกับปัญญาชอบ ที่
ความรู้การเรียนอะไรก็แล้วแต่ขอได้หมดที่นี่อยู่ใกล้ๆเราไม่ไกล
เหรอ
อยู่ในที่แถว
ถ้าขอสติปัญญาทุกคนใครมีลูก ใครมีลูกนะเปิดดวงลูกด้วยนะ
ผงทูบเอาทุกที่เลย
ขอเกี่ยวกับสติปัญญา เกี่ยวกับการเรียนใช่ไหม
การศึกษาการเรียนได้หมดเลย
อยากได้แผ่นทอง แผ่นทองของที่นี่จะเป็นแผ่นทองแข็งแข็ง เป็นแผ่นทองที่สามารถ ซอยแตงกวาได้มันแข็ง มันจะไม่ใช่แผ่นทองเหมือนแผ่นทองท้าวเวสแผ่นทองพญานาคบ้านเราที่แบบที่อ่อนๆอยู่อันนี้จะแอบแข็งจักหน่อย ไม่จักหน่อยแข็งมากน้ำหอมยังมีนะครับน้ำหอมสั่งกับแอดมินในไลน์ได้เลยเพราะว่าต้องดูวันเกิดด้วยดู ราศีนะครับ แผ่นทองยังไง รอดูพรุ่งนี้รอดูพรุ่งนี้อันนี้เป็นที่ที่แบบว่า เป็นของที่ต้องเอาไป ต้อง
ทำพิธี
เอากลับไปทำพิธีแล้วก็ต้องให้คนบูชาที่สำคัญเลยแผ่นทอง นะครับ
ก็ส่วนใหญ่เขาก็ต้องเอาไปทำพิธีหมดทุกคนน่ะ เจ้าของไปทำเองไงไม่ได้
ก็คือเขาจะ ใช่ไหมทุกคนอันนี้ผมถามคนที่เคยมาใช่ไหมว่าของขายอยู่หน้าวัดเนี่ย ของขายอยู่หน้าวัดเนี่ยเราก็จะซื้อของอยู่หน้าวัดแล้วก็เอาเข้าไปทำพิธีข้างในวัดเองใช่ไหมครับใช่ไหมใครที่เคยมา ผมไม่เคยมา เปิดดวงซ้ำสองรอบไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แจ้งรายชื่อสองรอบเลยก็จะทั้งอ่านแล้วก็ ทั้งมีเป็นกระดาษด้วย ใครที่หารายชื่อไม่เจอรายชื่อตกหล่นแจ้งแอดมินเลยนะครับแอดมินจะได้เอาใส่ให้ คือผมอยากจะบอกว่า เดี๋ยวผมถามก่อนว่ามันใช่ไหมใช่ที่เขาว่ากันไหม อาจารย์ไปไหว้พระใหญ่ผมเพิ่งมาถึง
ยังไม่ได้ถึงก็ติด
เดี๋ยวกำลังเขียนเลขห้องให้อยู่แป๊บนึง ผมเพิ่งมาถึงโรงแรมตอน 2 ทุ่มครับ ใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ยายจ๋าว่าใช่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความต่างนะครับทุกคนพูดตรงๆเลยนะแผ่นทองเหมือนกันหมด ด้วยโลหะวัสดุการทำ โลหะสถานที่รูปลักษณ์ภายนอกทุกอย่างรูปลักษณ์ภายนอกรูปลักษณ์ภายในวัสดุที่ใช้ แผ่นทองบูชาที่ไหนก็ได้เหมือนกันหมดแต่ สิ่งที่ต่างคืออะไร สิ่งที่ต่างของแผ่นทองคืออยู่ที่ว่าเราบูชากับใคร เพราะว่าการทำพิธีเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปบูชาหลวงพ่อโสธรแล้วที่ว่า 2,000 กว่าบาทเลยเหรอ คอยว่าคอย หาได้ถือก็นั่น แต่เขาว่ากังหันอันเนี้ย เลิศ คนที่31กับ2อาจารย์ปิ้นไปด้วยใช่ไหมครับ31ตั้งแต่วันที่1วันที่1ย้อนลงไปปิ้นหมดแต่ว่าวันที่2วันนี้ไม่ได้ปิ้น เรียกห้องไปหรือยังคะอาจารย์เผลอหลับยังครับ อากาศบ้านเขาร้อนไหมดีกว่าบ้านเราเยอะ พี่น้องเลขห้องที่ได้ไปนอน ผมพักอยู่โรงแรมไฮเอทเซนทริก อย่างวะ
เรีย
วิกตอเรีย อย่างสักอย่างล่ะ เปิดดวงให้แม่ ได้ครับ แอดมินกำลังทยอยอ่านไลน์อยู่ บอกแอดมินก่อน ช่วยกันอ่านไลน์ แล้ว ช่วยกันลงออเดอร์ให้เสร็จนะคืนนี้ เพราะว่าจะต้องใช้รายชื่ออย่าลืมส่งรายชื่อของคนที่เปิดดวงเพิ่มให้ด้วยนะ ในเมล เปิดดวงตอนนี้เริ่ม รีบก็พิมพ์คำว่าดวงแล้วเพจผมจะ ตอบกลับนะครับแล้วก็รีบเขาปลุกเสก ทำพิธีเข้าเสา5เสา8อะไรเงี้ย แล้วก็ เอามาจำหน่ายให้บูชาตั้งให้บูชาในวัดแต่ที่นี่เนี่ยถ้าเป็นไปตามที่ผมได้ยินมานะครับก็คือ เอาเข้าไปทำเราบูชาไปแล้วเราก็เอาเข้าไปทำพิธีเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งสำคัญคืออยู่ที่ว่าเราบูชากับใครใครเป็นคนทำพิธี
เรื่อง เรื่องพิธีกรรมก็
เรื่องพิธีกรรมนะครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าทุกคนไปบูชามากับใครแต่ว่าอันเนี้ย ผมจะเอาเข้าไปทำพิธีเอง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยู่ที่เราจะ เลือกว่าจะแบบ จะบูชาไหม เข้าใจไหมครับเข้าใจไหมว่าแบบว่าคือ ผมก็เข้าไปทำพิธีผมก็จะตั้งจิตขอ แล้วก็ตั้งจิตทำพิธี นะครับในวันพรุ่งนี้ ก็อยู่ที่ว่า แผ่นทองเราอาจจะมีแล้ว2แผ่นเราอาจจะมีแล้ว3แผ่นหรือว่าอาจจะมีแล้วแผ่นหนึ่งแต่ว่า ผมเชื่อได้เลยว่า3แผ่นที่ท่านมี ถ้ามาจาก3แหล่งที่มา มันเป็นวัสดุเดียวกันแต่สิ่งที่แตกต่างคือ พลังที่มันอยู่ในแผ่นทองอันนั้น ถ้าพูดให้มันชัดเจนให้มันเข้าใจง่ายพลังจิตพลังอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะแตกต่างกันบางคนน้อยบางคนมากผมก็ไม่ได้ว่าพลังผมมากแต่ผมกำลังจะหมายถึงว่า คือ จิตวิญญาณ ของแต่ละคนเดินไป3คน ขอเหมือนกัน แต่
ถึง
ความถึงน้อยถึงมากของแต่ละคนไม่เท่ากันนี่คือความต่างแค่นั้นเลย ใช่ เต็มเลยอยู่หน้าวัดมีหลายอย่างให้เลือกซื้อแล้วไปทำพิธีอยู่ในวัดเห็นไหมล่ะ นั่นแหละ ผมก็เลยบอกว่า เอาเป็นว่าใครที่มีแล้วก็ใช้คำว่ายังไม่มีกับผมแล้วกัน ยังไม่มีที่ได้จากผมเพราะว่าผมยังไม่เคยมานี่เป็นครั้งแรก นะครับแล้วผมก็เชื่อว่านี่จะไม่ใช่ครั้ง เดียว นี่จะไม่ใช่ครั้งเดียวจะนอนแล้วค่ะขอเลขห้องค่ะเอ้าเจ้าคือสั่งค่อยแท้ทำไมสั่งผมจังเลยเพิ่ง 4 ทุ่มเอง หัวแต่ 4 ทุ่ม 11 นาทีคือสั่งเก่งแท้ย่าย ไปเบิ้งจังเบิ้งย้อนหลังเอาก็ได้ดิผมบ่หลบเอาน้ำใส่แก้วให้หน่อย อยากสั่งธูปสั่งในไลน์เลยครับสั่งในไลน์เลยแพ็คละ25 บาทนะ1โหล300ค่าส่ง50แถม1แผ่นไปแถม1แพ็ค อากาศเย็นครับ ทั้งเปิดดวง